นะครับ
ว่าไงครับชาวโลกเราก็ได้
เจอในฝันเราตัวเป็นๆแล้วเมื่อกี้เป็นไงพี่บัววันนี้ครับปาเกียวครับ
ครับ จริงๆเรา เราเป็นผู้หนึ่งนะเป็นนักกีฬาเหมือนกันแต่ว่าเราก็เป็นสาย บูสไตล์การโชว์เขาอยู่แล้วนะครับก็เวลาเขาขึ้นชกเนี่ยเราต้องติดตามแล้วก็รู้ว่าเป็น เป็นต้นแบบให้เราในการออกหมัดในการชกอยู่แล้วบางครั้งเราก็เลียนแบบจากเขาไปซ้อมไปฝึกซ้อมอยู่แล้วแต่วันนี้สิ่งที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมันอย่างที่ผมพูดไปแล้วมันมันเกินความความฝันและความคิดที่ผมพูดออกไปเนี่ยคือ อยากชกกับปาเกียวพี่แต่สิ่งที่ผมพูดอ่ะผมคิดว่ามันไม่เป็นจริงหรอก ใช่ไหมมันไม่เก็บเป็นจริงหรอกผมก็เลยพูดออกไปแต่สุดท้ายสิ่งที่ผมพูดอ่ะไปพูดคนที่ ที่เขาเอาจริงไง นะครับ <laughs> พี่ผมพี่วินินนะครับก็มันเกิดขึ้นด้วยความที่แบบ เกินความความคาดหมายแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็เริ่มปรับความคิดปรับภูมิทัศน์ว่าเฮ้ย ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเราจะทำยังไงบนเวที เราจะชกวางแผนการชกแบบไหนยังไงเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจริงจังมันมีผลแพ้ชนะแล้วก็มันเกิด ปรากฏการณ์ในแต่ละยกอยู่แล้วไม่รู้ว่าเราสิ่งที่เราชกมวยมาเกือบสามร้อยไฟต์นะ ความความนอกจริงจังที่ผมได้ลงไปชักเนี่ย ไม่มี นะครับแต่ครั้งนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับผมด้วยแต่ผมก็ ฟรีกายอยู่แล้วนะครับว่าอยากจะอยากอยากจะลองจุดนั้นดูว่าความที่ ชักลงไปนอนที่เขาโดนต่อยมันเป็นยังไงนะครับแต่ด้วยการตรงข้าม ผมก็มีอาวุธลับเหมือนกันนะครับสิ่งที่ทุกคนไม่รู้อาจจะถนัดด้วยมวยไทยถนัดกว่ามวยไทยด้วยซ้ำอาจจะเป็นไปได้นะครับแต่เราต้องไปซ้อมยังไงให้มัน มันฟรีแลนซ์ให้มันฟรีให้มันถนัดกว่าขึ้นขึ้นขึ้นให้ให้ให้มันขึ้นมากกว่านี้ครับแค่นั้นเอง
เขาวางแผนยังไงครับ
ความจะชกแบบไหนยังไงด้วยความ เราสูงกว่ารอกว่าด้วย นะครับจะชกแบบไหนให้เขาอยู่หมัดเราได้และเพราะว่ามันมีมีมี มีรางวัลผู้ชนะนี่เห็นไหมมีรางวัลผู้ชนะแล้วก็รางวัลผู้ชนะนั้นผมก็อยากจะสร้างประโยชน์ แต่ประโยชน์นั้นผมต้องชนะให้ได้
ผมอยากเห็นปาเกียวลงไปชักภายใต้หมัด
แน่นอนคุณต้องได้เห็นแน่นอนครับบอกเลยครับผมผมจะพยายามอยาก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 จะทำตรงนั้นให้เกิดขึ้นให้ได้ครับ แต่ว่าพอเกิดขึ้นแล้วมันจะตอบคำถามยังไงต่อ กับคนที่เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น พวกเขาระดับนี้เหรอ ทุกคนอาจจะเคยอาจจะเห็นต่อไปก็ได้
อาจจะได้ไปชิงแชมป์โลกต่อ
ก็ไม่แน่ครับชิงแชมป์โลกมัน ไม่อยากพูดไว้ข้างหน้าว่าอยากจะไปต่อหรือยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้นมากกว่าครับ
ชกมวยไทยมาตลอดชีวิตเปลี่ยนมาเป็นมวยสากลนี่คิดว่าการชกวันนั้นเนี่ยจะมีพลาดไหมหลุดมีเข่ามีอะไรอย่างนี้จังหวะ
จริงๆเราก็กลัวเหมือนกันแต่ก็ห้ามไม่ได้ครับเพราะว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นณณช่วงที่มันมีอารมณ์นะณตรงนั้นใช่ไหมช่วงที่มันเหงื่อมันซัดกันน้ำมันกระจายใส่กัน ไฟสาดในเสนาบนเวทีแล้ว ความบ้าเกิดขึ้นก็คิดว่า มันก็อยู่ที่สถานการณ์นะว่ามันจะหลุดไปตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ
ถ้าถ้าบัวขาวหลุดปาเกียวอาจจะหลุดเข่ามาได้
ก็อาจจะโดนสวนการเตะมาอันนี้ก็ไม่แน่ <laughs> เพราะว่าเขาก็ถนัดเตะอยู่เหมือนกันนี่เอออะไรเงี้ยครับเขาเขาเคยซ้อมกีฬามวยไทยอะไรมาก่อนอยู่แล้วครับเขาเคยเป็นนักคอนโดมาก่อนเทควันโดมาก่อนครับ ครับก็เป็นสิ่งที่ประจปรากฏการณ์ที่ผมเคยเคยคิดครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นได้จริงๆเนี่ย มันจะเกิดปรากฏการณ์กับคนดูกับแฟนคลับกับ คนที่ไม่ใช่เป็นนักมวยสายกีฬามันจะเกิดขึ้นแบบไหนหรือสายบันเทิงสายอะไรผมว่าคิดมัน มันต้อง ตื่นเต้นอย่างแน่นอนแต่วันนี้ยังไม่ยังยังเพิ่งก้าวแรกนะครับแค่จุดพลุขึ้นมาทุกคนตอนนี้ โทรศัพท์ผมโอ้โห ตอบคำถาม ทุกคนแบบ แทบทุกวันครับ คิดว่า มันแน่นอนครับเพราะว่าจริงแน่นอน ครับผม
ฝากปาเกียว
ฝากถึงปาเกียวครับ อ่าก็คิดว่า เตรียมตัวยอมรับ ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น อย่างแน่นอน